หิปัสสิโก โอนปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ธัมมังธัมมังอภิปูชยามิธัมมังธัมมังศิรสานามามิกราบ อันตมยังสังฆามพิโตเตงกโรมาเส
โย โส สุป
อติปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ยายา
ปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สามีจิ
ปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยันติตังจตา วิญญาณังอนิจจัง เวทนานัตตาสัญญานัตตาสังขารานัตตาสิริงสัมปสัมผัสสนังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินังปฏิชาตนาทัง ปะไตสังฆายโยเนโสปินทปาทังปฏิเสวามิ เนวะตวายนมันตายนมันตนายนวิมุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ ลันติเรงกัมมพิโยนจิตสัมภรันติงโคลัมปนา ธรรมทันทยาขังขันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเต วิหายมติสันจักวาทเกตุงวาทาปิโรปิดามานังอธิอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัมภปานินางปุเรนตวังปังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังขินังปะทักขินังมโนกัมมังวายาติธัมโมมิพยาธิงอนัตติโต เรามีความ
เจ็บไข้
เป็นธรรมดา ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มารณะธัมโมมิมาร ยานิกตานิเม เตสัญญาภากิโนหนโตสัตตานันตาปมานุกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วน
แห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญ
รักันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพัง
สุมังค
รังรักันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักันตุสัพ
พเทวตา
สัมป
สังฆา
นุภาเวนะโสติโหนตุ นิรันตรา